สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับและขอยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ดิสโกเทคเคลื่อนที่นี่คือทีมงานอยุธยานนรมิตรนะครับหรือทีมงานลูกหลวงพ่อโตนะครับบริหารงานโดยคุณพี่ธเนศนรมิตรครับพร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพมากมายมองหารถบัสนำเที่ยวในยุคนี้นะครับนี่คือรถบัสนำเที่ยวสวยๆแนวหน้าของเมืองไทยนะครับอยู่ในย่านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังไงช่วงนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มเนี่ยขอให้มีความสุขมากมายตลอดการเดินทางครับ
Gott sprach, es werde Licht, doch wer du bist, das sieht man nicht. In dieser Welt sind wir allein. Wer blicken will, muss freundlich sein.
รอบนี้แนวเพลงที่คุณคุ้นเคยนะครับนำมารีมิกกันใหม่หน่อยเถอะนะ
Here I am, together again. We gonna have some fun. The tide is high, go into your eyes. We gonna keep the sun.
Here we go.
What is the truth? Can never be blue. They gonna be
My macho,
they gonna be
my macho.
You like it's real, and baby it's so real. We gonna be my macho.
เอาสะบัดไป
Gonna be alright. Love into the night. Gonna be alright. Love into the night. Here I am, forever again, to have a lot of fun. Now close your eyes, we can be in the time. This love will play and run. What is the truth? Can never be blue. We gonna be my macho, we gonna be my macho. You like it's real, and baby it's so real. We gonna be my macho.
เอาช่วยกัน
Gonna be alright. Love into the night. Gonna be
อะไร ยาฮูและส่วนช่องทางในการติดต่อทีมงานนฤมิตนะครับจะเป็นคุณพี่ธเนศนฤมิตนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด เจ็ดนะครับไม่ว่าจะท่องเที่ยวทั่วไทยหรือว่าเดินทางสัมมนาใกล้ๆเนี่ยเรามีทั้งความมันความปลอดภัยในทุกเส้นทางอยู่แล้วนะฮะนี่คือทีมงานมืออาชีพในยุคนี้ครับต้องอยุธยานฤมิตเท่านั้นครับ
Into the night, la la la, gonna be alright. La la la, into the night, la la la,
เอาเว้อ เรียกกันว่ามาเที่ยวกับเราเนี่ยไม่ต้องกลัวอายใครนะครับ เอาทั้งรถสวยๆเครื่องเสียงดีๆนะครับบริการแบบครบวงจรนะฮะ ต้องการเที่ยวแบบ วี ไอ พี เนี่ยแล้วก็มีสแกนเนียแปดล้อสองชั้นให้บริการด้วยนะครับ อันหนุ่มสาวจ๋าน่ารักน่ารักวะ เอ้าสวัสดีป้า หรือจะเป็นช่องทางติดต่อเพิ่มเติมพบกับทางคุณพี่เอกนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ห้า หก หนึ่งนะครับ
Standing beside you, wishing you'd always be close to me. And how can I tell you every night I see you?